Mahngarden สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านเลยโอ้ย วันนี้เลิกดีนะครับผมดีใจมากจะได้เริ่มแงะน้องช้างแล้ว นี่ อันนี้พอแงะละ เพราะว่าไม้โตนี่ประมาณ น่าจะประมาณ ผมว่า 7-8 นิ้วได้ครับผมอันนี้หนึ่ง ต้นนี้น่าจะได้หน่อเดียว เพราะว่าต้นอื่นยังไม่โต โอ้ยแต่ต้นนี้ กี่หน่อ1 2 3 4ครับผม นี่ตั้งแม่ นี่ ชัด นะครับด่างดีมาก โอ้ย ฝั่งนี้ก็ด่างดีสวยมากต้นนี้ต้นแม่สวยขาวดีทีเดียวนะครับ โอ้ยฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้คือต้น The Best ของเรานี่โอ้โห วันนี้จะได้ตั้งแม่กันนะครับ มีแต่คนถามทำไมไม่ขายหน่อ ก็ มันยังลงท่อไม่หมดเลยเนี่ยครับอันนี้ก็เตรียมไว้8-9 ท่อแต่ว่ายังไม่ใส่ดินอีกประมาณ10 กว่าท่อ นี่ก็เลยว่าอยากจะตั้งแม่ให้เต็มก่อนให้เต็มโรงเรือนก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้ น้องๆที่เริ่มลงไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วก็เริ่มตั้งใบตั้งอะไรหมดแล้ว ต้นเล็กต้นใหญ่ก็เริ่มมีหน่อแล้วครับนี่อย่างนี้ก็มีหน่อพ้นมาแล้ว นี่ก็มีหน่อพ้นมาแล้วนี่เล็กๆ ก็เลยว่าอยากตั้งแม่ก่อนสวยๆเวลาเก็บหน่อ พร้อมๆกันมันแฮปปี้ดีอะครับ <laughs> นี่ โอ้ต้นนี้โตเร็วแต่ว่ายังไม่เห็นหน่อเลย น่าจะยังไม่พร้อม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ใกล้แล้วครับถ้าฟอร์มขนาดนี้ แป๊บเดียวอีกไม่ถึง2 สัปดาห์น่าจะมีหน่อพ้นมาละ นี่เราก็เริ่มมีหลายต้นแล้วที่เป็นฟอร์มแบบนี้ สวยต้นนี้สวยมาก แต่ใบโดนหนอนกัด <laughs> นี่อันนี้ด่างน้อยแต่ว่าใบต่อมานี่คือด่างเยอะ แดดส่องไม่ค่อยเห็นแบบนี้ผมก็เลี้ยงนะเพราะว่าให้ลูกน่าจะให้ลูกสวยมากเท่าที่เปรียบเทียบกับช้างขาวแบบนี้คือให้ลูกสวยมากนะครับ นี่ต้นนี้ก็สวยเนี่ยมันเริ่มตั้งลำขึ้นมาได้เกือบจะหมดแล้วกับ ที่เราลงไปสักประมาณ เดือนนิดๆเดือน2 เดือนบางต้น2 เดือนกว่านะครับ แล้วต้นนี้สวยสุด <laughs> ต้นนี้สวยสุดแล้วก็ให้ลูกสวยสุดด้วยนะครับผมมีลูกต้นนี้ต้นหนึ่งนี่มาดู อันนี้ต้นแรกที่แยกออกมา นี่ครับเริ่มตั้งแล้วใบสวยมาก นี่ นะครับ เราแยกตอนมันโตหน่อยนี่มันก็โตเร็วนะ อันนี้ยังไม่ถึงเดือน ที่ลงไปประมาณ3วีคนะครับความโตเทียบกับท่อ80เซนก็คือโตเลยเพราะว่า แยกตอนหน่อโตแล้วนะครับเช่นเดียวกันครับวันนี้เราก็จะแยกหน่อที่โต นะครับ อันนี้ช้างขาว ช้างเหลืองของเราที่แยกไว้ก็มีนะครับท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับไม่แพงแน่นอนสวยๆทั้งนั้นเลยนี่แบบนี้ นะครับ แบบนี้อันนี้กี่วัน 3-4 วัน <laughs> งั้นอย่าเพิ่งทักมาขอสักอาทิตย์ก่อนนี่ด่างสเตียแบบนี้สวยๆเลยนะครับนี่แล้วนี่ก็สวยมาก กำลังชำอยู่โอ้ยอันนี้ดี ช้างเหลืองสวยนะเนี่ย ช่วงนี้ช้างเหลืองเราก็จะจับชำไว้ชำไว้อันนี้เป็นช้างขาว นะครับก็ต้องรอหน่อยนะ เดี๋ยวนี้แยกหน่อก่อนเดี๋ยวลงท่อเสร็จก็จะถ่ายวิดีโอให้ใหม่นะครับ ถ่ายแต่ต้นสวยๆแหละ และนี่ก็เป็นผลผลิตชุดแรกของเราครับของหมานการ์เด้นนี่อยากให้มาซูมดูใกล้ๆวันนี้เราแยกหน่อช้างขาวเหมือนคลิปก่อนเมื่อกี้นี่เอง นะครับผม วันนี้ ได้6เชือกนะครับมีแต่ต้นด่างสวยๆเลยดูต้นนี้ ด่างดีมากนี่ครับ นี่หน่อใหญ่ๆทุกหน่อมีเขี้ยวหมดแต่เรายังไม่ได้ปล่อยนะครับยังไม่ต้องทักมานะ นี่ครับนี่ครับ โอ้ยดีใจมากเลยนะครับผม นะครับนี่มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยแบบนี้เลยนี่ แก๊งเดอะสตาร์ของเราวันนี้6เชือกจุกๆนะครับ อันนี้คือ the best 6หน่อเลิกดีมากวันนี้นะครับผมไม่ได้ใบ้หวยนะนี่คือผลผลิตชุดแรกของเราเห็นไหมครับว่า ก็ <laughs> รอมาประมาณ 2-3 เดือนนะครับถึงจะได้มีผลผลิตชุดแรกแบบนี้อันนี้เราเดี๋ยวเราก็จับชำแล้วก็จะตั้งแม่ให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าเรามีท่อเหลืออยู่ประมาณ20กว่าท่อตอนนี้ได้6ท่อเพิ่มมาแล้ว6หน่อสวยๆจุกๆเลยครับอันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับยังไม่ต้องเอฟนะขอตั้งแม่ก่อนนะครับสวยมากนี่จริงๆเรามีต้นที่ชอบสุด <laughs> เป็นคนไม่น่ารัก ชอบสุดคือต้นนี้ เรียกว่าด่างดีมากด่างดีถึงขนาดที่ด่างถึงลายต้นเลยนี่แบบนี้ครับนี่ แต่ทุกต้นก็ด่างลายถึงต้นหมดแต่ต้นนี้คือมันน่ารักอ่ะมันสวย นะครับติดตามชมต่อนะคะว่าแกงชุดนี้ลงท่อแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ไปชำก่อนเอาดิบ๊ายบาย โอ้ย เดี๋ยวเราก็ ได้แยกหน่อออกมาแล้วนะครับผมคิดก่อนนะ มาบอกเคล็ดไม่ลับกันเลยสำหรับการชำน้องหูช้างนะครับไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองด่างขาว Mahngarden เราไม่ได้ทาปูนแดงนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรก็ไม่เคยทาเลยนะครับผมเพราะว่า เคยทาแล้วมันกัดมือก็เลยไม่ทาเลยก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ดีหมดนะครับผมต้นแม่ต้นอะไรที่แยกมาก็ปกติอันนี้เราใช้กระถาง10 นิ้วนะครับเพราะว่าน้องต้นใหญ่มากนะครับรากเยอะด้วย ถอนมาเมื่อกี้เลยนะ นี่ก็ผสมนะครับมะพร้าวสับกับดินใบก้ามปูแค่นี้เองนะครับแล้วก็ใส่นี่แบบนี้ผมไม่ได้รองก้นนะผมผสมดินไปเลยแล้วก็นี่ครับ ออสโมโคดใส่ลงไปนะครับผม อันนี้ดินใส่ประมาณครึ่งนึงก่อนเดี๋ยววัดก่อน โอเค เดี๋ยวเรียงรากเลยนี่ครับจริงๆไม่เรียงก็ได้ มันไม่ได้เป็นอะไรหรอกเพราะว่ายังไงก็ต้องลงดินอยู่แล้วแต่อันนี้ เพื่อความกระแดดนิดนึงนะครับผมเราก็จะเรียงรากให้สวยๆเนาะเพราะต้นนี้เป็นต้น ที่รักในใจในตรงนี้นะครับนี่ก็จะเรียงแบบนี้ เสร็จแล้ว อันนี้เราหมักดินมาแล้วนะ นี่เราก็จะใส่ดินกับมะพร้าวสับลงไปนะครับดินของเราเป็นแบบนี้ เนื้อดินผสมมะพร้าวสับนี่ ต้นนี้มีไข่ด้วย ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงใส่กระถางใสไม่มีอะไรเลยครับกระถางมันเหลือแล้วก็เราอยากดูการเดินของรากของน้องต้นนี้นะครับก่อนที่จะนำไปปลูกลงท่อนะต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับ อันนี้เราชำแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงท่อตรงนี้แหละแต่เราชำก่อนเพราะว่าอยากให้น้องตั้งลำก่อนนะครับผมถึงจะลงท่อ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปโดนแดดเยอะเดี๋ยวใบจะไม่สวย เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นแม่อีกต้นหนึ่งของเราครับเดี๋ยวนะใส่มะพร้าวสับก่อน ถ้าใครมีสตาร์เกิลจีก็โรยด้วยก็ได้เดี๋ยวเราก็โรยนะครับ อยู่นี่ไหมอะ
อืม ตรงนู้น
แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับสตาร์เกิลจี โรยเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกนี่ประมาณนี้ กันหนอนกันหนอนกันแมลง ของเราไม่อบในถุงนะครับ ไม่ได้อบเลยเพราะว่าไม่มีถุง เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งในร่มแบบเนี้ยเนี่ยที่เราทำไว้ นะครับแป๊บเดียวก็ฟื้นแล้ว ไม่ต้องใช้เทคนิคเยอะมากไม่มีหรอกเทคนิคอะมีแค่นี้ ขอแค่ว่าทำไงก็ได้ให้ออกหน่อเยอะๆแค่นั้นแหละ เสร็จเรียบร้อยนี่ครับง่ายๆเลยสำหรับวิธีการปลูกน้องหูช้างด่างเหลืองที่แยกมาใหม่ๆนะครับไม่ได้ทายาไม่ได้ทำอะไรเลย สำคัญสุดคือตัวมะพร้าวสับต้องแช่น้ำ 2-3 คืนนะครับผมแล้วก็ล้างด้วยแล้วก็มะพร้าวสับอัตราส่วนครึ่งๆนะครับง่ายมากเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้น้องหูช้างด่าง ขาวหรือด่างเหลืองที่แบบโตเร็วแล้วก็โตสวยนะครับจริงๆกระถางนี้สมมติถ้าจะขายนะอีก2 เดือนเจอกันแต่อันนี้ไม่ขายนะ <laughs> เป็นรอลุ้นหน่อใหม่ก่อนนะครับผมสวยไหม สวยมากดูดิ เดี๋ยวไปปลูกหน่อที่เหลือก่อนอยู่ตรงนี้ นะครับตอนนี้คลิปนี้ก็โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับยังไม่ต้องทักมานะยังไม่ขายแป๊บหนึ่ง